แอร์บ้านผมไม่เย็นครับมาดูให้หน่อย
ปัญญาอ่อนอะไรของมึงเนี่ย
ฮัลโหลครับ
โหลครับครับไอ้ มึงใคร
ไม่ช่างแอร์ไหมนี่
แอแอมนี่
ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับ โอเคครับผมนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะโทรไปแกล้งสตรีมเมอร์คนนี้นะก็ นี่ตอนนี้เขากำลัง stream เกมอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะโทรไปแกล้งเขานะเออโทรไปแกล้งเนี่ยเห็นไหมอุ้ยคนดูตั้งเป็นพันเลยนะ คนดูตั้งเป็นพันเลยนะคนดูเดี๋ยวผมโทรไปแกล้งตอนเขาแบบ เล่นเฮ้ยใครทักมาวะ โทรไปแกล้งตอนที่เล่น อาร์ วี เนี่ยดูซิว่า <laughs> เออเออดีใจไปก่อนดีใจไปก่อนผมก็มีเบอร์เขานะเดี๋ยวผมก็จะโทรไปกวนส้นตีนนะคนดูดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับโทรแม่งเลยคนดูโทรแม่งเลยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพูดภาษาใต้นะพูดภาษาใต้แบบเออแบบดูดิว่าเขาจะฟังรู้เรื่องไหมนะ เอ้าเฮ้ยโทรติดหรือเปล่าวะ
กูปิดเพลงแล้วมึงปัญญาอ่อนกันกูปิดเพลงละกูปิดเพลงละ เฮ้ยเฮียอะไรวะ ผู้จัดการโทรมาปะวะ
เฮ้ย
ยิงเหรอ
มันโทรติดหรือเปล่าคนดู
ใช่การยิงเหรอ
เอ้าชิบหายแล้วมันวาง
ใครวะ
โอ้คนดูครับเขาวางอ่ะ เอ้าเขาวางอ่ะคนดู
ผู้จัดการหน้างงแล้วแหละ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวไม่ปิดไอ้เหี้ยบอกเขาว่าอะไรวะ บริษัทหน้าโทรมาวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินครับพี่ ใครครับเนี่ย
เอ้บ้านผมไม่ยินนี่มาล้างแอร์อีตา
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
มาล้างแอร์อีตา
ได้ยินไหมครับ
เอเอบ้านไม่ยินนี่
อ่ะไอ้เหี้ย โทรผิดปะเนี่ยฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยินผมเปล่า
มาซ่อมแอร์อีตาแอร์บ้านไม่ยินครับ
เหี้ยภาษาเหี้ยอะไรเอ้ยตัวไอ้ภาษาอะไรครับเนี่ย
แอร์บ้านผมไม่เย็นครับมาดูให้หน่อย
ปัญญาอ่อนอะไรของมึงเนี่ย มึงดูเวลาดิโอ
เดี๋ยวผมนอนไม่หลับนี่ มาล้างมาดูแอร์ฮิตอ่ะ โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมนอนไม่หลับนี่
สัตว์ ใครวะ เฮ้ยกูโอ้โหแล้วกู เดี๋ยวถ้ากูตายนะไอ้เหี้ยเนี่ยโดนส้นตีนกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปหามันด้วย
ไอ้เหี้ยคนดูเอาเอาเอา
เฮ้ย เอา
เอาคนดูเขาค้างเลยผมดูเขาเขาค้างเลยเนี่ย
เอา
ไปซ่อมแอร์ <laughs> ช่างแอร์ในตำนานอะคนดูมีคนเวียนเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยค้าง
โอ
เอาค้าง้ โอ้ค้างเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยค้างเลยว่ะคนดู โอ้คนดูผมโดนผมโดนเขาด่ายับเลยว่ะแม่งโทรไปแกล้งเขาเนี่ย
สัตว์เอ้ย
โอ้ตายอ่ะคนดู โอ้
Your tower has been
คนดูครับเขาด่ากล้วยผมเนี่ย
กูแพ้มาไอ้เหี้ยนี่อะไร
<laughs> โอ้เขาเพชร
โทรหาแม่งดิไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยมันเขาโทรเฮ้ยเฮ้ยคนดูเขาโทรกลับมาว่ะ
แอร์
ฮัลโหลครับ
โหลครับครับ มึงใคร
ไม่ช่างเอไหมนี่
แอร์แอร์นี่ไอ้
มาเอบ้านผมไม่เย็นครับ
แอร์มึงไอ้ตายกูแพ้ มึงรู้ไหมกูเล่นเกมอยู่
เกมอะไรเราผมไม่รู้เรื่องนี้
กูไปนะมึงใครมึงใครเนี่ยพูดดิมึงชื่อมาดิ
อะไรชื่อไก่โกโก้เนี่ย
ไก่โก้ทันไอ้ยี่นี่ใครวะ
มัน
ตลกอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ยตลกอะไรเนี่ยมึงรู้ป่ะกูแพ้อะ
เอบ้านผมไม่เย็นนี่มาซ่อมมามาซ่อมให้หน่อย
ตลกอะไร
ซ่อมเอ
กูเอามึงจริงเนี่ยกูไปหามึงด้วยแล้วกูจะสืบจะรู้มึงคือใครอ่ะแล้วกูจะไปหามึงถึงบ้านไอ้สัส
อุ้ย โอ้โอ้โห
จะรู้ว่ามึงคือใครอ่ะแล้วกูจะไปหามึงถึงบ้าน
คุณดูผมดูเล่นแล้วเนี่ย
ตัวบิดตัวบิดมันจะรู้ว่าไก่โกโก้ได้ไงอ่ะ
โอ้คนดูเขาโทรมาด่ามาด่ามากับผมเลยว่ะ
ฮัลโหล
รถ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 ผมยางรั่วครับมาปะไอ้หน่อยเนี่ย
โอ้โทรหาพ่อมึงบอกพ่อมึงไปซ่อมให้นะไอ้สัตว์
แล้วรถผมยางรั่วเนี่ยช่างเป็นช่างไหมเนี่ย
อะไรมึงใครเนี่ยกูอัดเสียงไว้ด้วยแล้วแต่กูจะหามึงไม่ตลกนี่แหละแล้วกูจะตามหามึงถึงบ้านด้วยไอ้สัตว์
ผมผมก็แค่หาช่างปะยางครับ
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องแถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นมึงแน่กูจะให้มึง
โอ้ยจะเล่นผมเล่น
กูเอามึงจริงกูบอกไอ้นี่แหละไอ้สัตว์
จะจะเล่นผมเล่นฟอร์เรนให้ดีๆก่อนนะ
เออรู้จักกูด้วยใช่ได้สัตว์เล่นกับกูด้วยมา
แล้วมาปะยางได้ยังครับ
มายางเดี๋ยวกูจะปาดหน้าส้นตีนปากเข้าที่หน้ามึงเบ้าหน้ามึง
โอ้โห
ด้วยมา เออ ป่ายางเดี๋ยวกูจะปาดหน้าส้นตีนปากเข้าที่หน้ามึงเบ้าหน้ามึง
โอ้คนดูโหดจังวะ
กูอัดเสียงมึงไว้ละไอ้สัตว์ กูไม่ตลกด้วยรอบเนี้ย
โอ้คนดู
เดี๋ยวมึงเจอกูมึงบอกกูดิช่องไหน คนดูรู้ปะ
โอ้คนดูครับมีคนเป็นไม่เป็นผมเนี่ย คุณจะเล่นผมเนี่ย
เสือไหนเสือไหน
เสียงพี่เสือหายแล้วคนดูไปเป็นทำไมว่าเป็นพี่เนี่ย
อะไร เสือไหนไหนมันอยู่ไหนไหนเสือ
หายแล้วคนดูเป็นคนดูไปเป็นว่าเป็นพี่ไปเป็นทำไมวะ หายแล้วคนดูเขาค้นหาช่องผมเนี่ยเขารู้ว่าเป็นผมแน่เลยนะเพราะว่าครั้งที่แรกผมเคยโทรแกล้งนะแต่เขาตอนนั้นเขายังไม่รู้นะ เฮ้ยคนดู
อ๋อ
คนดูครับเขาเขาเขาเจอช่องผมแล้วเนี่ยเฮ้ยคนดูไปเม้นบอกทำไมวะโอ้ไม่สนุกเลย
ไอ้นี่ป้าที่หน้าตาเออเออป้า
อุ้ย
<coughs> หน้าตาปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนป้า
อุ้ยอุ้ย
ใช่ป่ะ
อุ้ยอายแล้ว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะคนโด ที่หน้าตาปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเนี่ยใช่ป่ะ
อู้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 
เออเออเนี่ย ไอสัตว์หน้าติ๋มติ๋มนะ
อู้
อ๋อสายปั่นใช่ปะ มึงปั่นผิดคนละเอ้ยทำไมมันมีมันมีคลิปกูด้วยอ่ะ
ฮะ
เอ้ยทำไมมันเคยมีคลิปกูด้วยอ่ะ หกเดือนที่แล้วอ่ะ
โอ้มีคลิปเขาด้วยนะ
ทำไมเคยมีคลิปกูหกเดือนที่แล้วอ่ะไม่ได้ขอกูนะ
โทรครั้งที่แล้วผมโทรไปแกล้งเขานะ
เฮ้ย
คนดูครับตอนนี้เขากำลังส่องช่องผมอยู่นะ
อ๋อไอ้เหี้ยที่มันเคยโทรหากูเมื่อก่อนที่มันจะซื้อข้าวมันไก่ปะวะใช่ปะ
คนดูเขารู้อะ
ใช่ปะ อ๋อ เฮ้ยแต่มันไม่ได้ขอกูนะเว้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะโทรไปหาเดี๋ยวกูจะหาเบอร์มันบ้างแล้วเดี๋ยวกูจะโทรไปคุย กูให้แฟนนี่แล้วแฟนกูบอกแล้ว แฟนกูทักไปหามันละทักไปมันมีเฟซด้วยนี่มันมีเฟซไอ้ส่วนตัวทิ้งไว้เนี่ยเพจอะ จบแล้วเดี๋ยวกูไปหาถึงบ้านมึงฟังคำพูดกูไว้ไอ้โกโก้พระรามเก้าไอ้สัส
โอ้โห ผมก็มารับเก้าอ่ะเย็ดลูก คนดูครับเขาจะมาทืบผม เขาจะมากระทืบผมคนดู
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.